จากปัญหาภาคการเกษตรของไทยที่กำลังเผชิญกับความท้าทายต่างๆ รัฐบาลจึงได้มีนโยบายปฏิรูปภาคการเกษตร เพื่อพัฒนาเกษตรกรของประเทศให้มีศักยภาพ มีความรู้และทักษะที่จะสามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างยั่งยืน โครงการทุน สวก Smart Farmer หรือโครงการทุนปริญญาตรีเฉลิมพระเกียรติ สืบสานร9เพื่อเกษตรกรรุ่นใหม่ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ ARDA จัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างนักวิจัยด้านการเกษตรระดับชุมชน และเป็นผู้นำการเกษตรให้กับชุมชน ที่มุ่งเน้นการฝึกปฏิบัติจริงในภาคสนาม มีความเฉพาะและเหมาะสมกับกลุ่มเกษตรกรที่มีประสบการณ์ในการทำเกษตรมาแล้ว โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรปราดเปรื่อง Smart Farmer และเกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณนพดลสุภาหารคือหนึ่งในเกษตรกรรุ่นใหม่หรืออย่าง Smart Farmer เป็นนักเรียนทุนรุ่นที่ 1 ประจำปี 2562 และเป็นเจ้าของฟาร์มเห็ดบ้านโฮงจังหวัดลำพูน ซึ่งได้นำทักษะความรู้ที่ได้จากการอบรมมาพัฒนาต่อยอดการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าสีทอง จนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ LP c o d y ที่ได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับ
พอได้รับทุนจากสวกเข้าไปเรียนที่มอเกษตรทำให้งานของเราเนี่ยสามารถสื่อสารทางวิชาการกับผู้รู้หรือว่านักวิชาการทั่วไปความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อธิบายให้ชาวบ้านได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยครับฟาร์มเห็ดบ้านห้องลำพูนของผมนะครับเรารับซื้อผลผลิตที่รับจากชาวบ้านมาอย่างเช่นข้าวกล้องที่มีคุณภาพเราก็ใช้มาเป็นวัตถุดิบในการเพาะเลี้ยงถั่งเช่าของเราได้นะครับเราเน้นแต่การทำงานเชิงปฏิบัติความรู้ในเรื่องทฤษฎีเนี่ยเราก็ยังต้องนำมาปรับใช้อยู่ดี ถ้าเรารู้เองทำเองเขาก็บอกว่าเราก็เหนื่อยเอง แต่ถ้าเรามีเครือข่ายมีชุมชนมีความเข้าใจทำด้วยกัน ก็จะเกิดผลดีในเช่น มีการกระจายสินค้า มีการหมุนเวียนสินค้า แล้วก็ชุมชนก็จะเข้มแข็งขึ้นมา ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับ
ทุนสวก Smart Farmer นับเป็นอีกหนึ่งทุนที่ไม่เพียงเน้นการเรียนรู้เพื่อสร้างนวัตกรรมและองค์ความรู้ใหม่ แต่ยังให้ความสำคัญกับชุมชน และสานต่อแนวพระราชดำริในการส่งเสริมบุคลากรด้านการเกษตรให้เกิดการเรียนรู้ โดยนำแนวคิดศาสตร์พระราชา ศาสตร์ชุมชน ศาสตร์สากล มาใช้ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพได้อย่างเป็นรูปธรรม